สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ๋ย วันทูออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ๋ยจะพาทุกคนนะคะ มารีวิวรถที่อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตายี่ห้อนี้ในบนท้องถนนสักเท่าไหร่นะคะ เจ้าคันนี้ที่อุ๋ยพูดถึงก็คือรถ NISSAN PULSAR หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบสาม ทรงแฮชแบ็กคันนี้นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าใครนะคะชอบในสไตล์ ห้า ประตูนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ที่สมรรถนะดีมากๆเลย เดี๋ยวอุ๋ยพาไปทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากไฟหน้ากันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าไบซินอนนะคะ เป็นเลนแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นยางมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ส่วนตัวกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวพร้อมไฟ แอล อี ดี ค่ะ ตัวจับประตูนะคะ มาพร้อมกับตัว Smart Keyless นะคะ คุณลูกค้านะคะ ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเพื่อเปิดประตูค่ะ ถัดมาที่ด้านท้ายของรถนะคะ คันนี้นะคะเป็นทรงแฮชแบ็กนะคะ ที่ให้ความรู้สึกว่าท้ายเนี่ยกว้างและใหญ่นะคะ อ่า ตัวที่สะดุดตาสุดๆก็จะเป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านในกันนะคะ ว่ากว้างขวางและเก็บของได้เยอะแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ภายในนะคะก็มีไฟนะคะที่ส่องสว่างเวลาหยิบของด้านหลังนะคะ ในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ก็ยังอยู่ครบไม่เคยใช้งานนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์แม่แรงค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกั้นการปิดของเพื่อความสวยงามนะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าไม่ชอบนะคะ นี่ค่ะ ถอดออกมาแล้วนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับลงไปนะคะ เป็นเบาะแบบ หกสิบสี่สิบ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สามารถพับได้นะคะ เผื่อใครจะเพิ่มเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนี่ค่ะ ถือว่าเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างนะคะ ช่องเชื้อเพลิงของคันนี้นะคะ รองรับนะคะ เบนซินโซฮอลเก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ และที่สำคัญค่ะ ในยุคที่น้ำมันขึ้นอย่างนี้นะคะ คันนี้ก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ตามอุ๋ยไปดูที่ห้องเครื่องกันนะคะ
พูดเลยนะ
ต่อไปก็ตามอุ๋ยไปดูที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ และตอนนี้นะคะ อุ๋ยก็อยู่หน้าห้องเครื่อง NISSAN PULSAR คันนี้แล้วนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ และเป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ มีความสวยงามมากๆนะคะ เปิดฝากระโปรงมาปุ๊บเนี่ย จุดแรกเนี่ย ปกติเวลาอุ๋ยมองเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน็อต ที่ฝากระโปรงซ้ายขวานะคะคันนี้เนี่ยเรียบกริบนะคะไม่เคยมีการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะมาที่ฝากระโปรงด้านบนนะคะก็ยังมีตัวใบรับรองมกนะคะ อยู่ครบนะคะในส่วนแล้วก็ในส่วนของป้ายฉนวนกันความร้อนตรงนี้นะคะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆแทบจะเหมือนแบบไม่ได้ใช้งานใดๆมาเลยนะคะ มาที่ในส่วนของน็อต นะคะต้องบอกว่าเดิมทุกตรงไม่เคยผ่านการไขใดๆทั้งสิ้นค่ะแผ่นเพจนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆค่ะเดี๋ยวตามอุ๋ยนะคะไปดูความสวยงามของในรถกันต่อค่ะ และตอนนี้นะคะอุ๋ยก็นั่งอยู่ในรถ NISSAN PULSAR คันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะคะคันนี้นะคะก็เป็นระบบ Push Start Stop นะคะก็คือเหยียบเบรกนะคะกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งค่ะ ให้ความที่เครื่องยังเสียงยังแน่นอยู่เลยนะคะคันนี้ที่ว้าวนะคะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะแต่ไมล์นะคะเพียง เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองต้องบอกว่าเรียกว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะแล้วก็สภาพความสมบูรณ์ของทั้งภายนอกและภายในค่ะเรียกว่าสมบูรณ์แบบสภาพพร้อมใช้ไม่มีตำหนิร่องรอยใดๆเลยนะคะใครหาอยู่คันนี้อุยบอกเลยห้ามพลาดนะคะมาค่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่ภายในรถนะคะคันนี้นะคะภายในคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีตัดตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะที่พวงมาลัยแล้วก็อาจจะมีตรงประตูด้านข้างบ้างเล็กน้อยค่ะพวงมาลัยนะคะคันนี้เป็นแบบสามก้าน multifunction นะคะก็มีในส่วนของ Cruise Control มาให้ทางด้านขวาด้วยนะคะถัดมาที่ด้านข้างนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นหน้าจอ Pioneer นะคะ ก็มีในส่วนของกล้องหลังนะคะ ค่ะ โอเคแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้ค่ะแยกอิสระ สองฝั่งซ้ายขวานะคะเกียร์คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นที่วางแก้วค่ะวางได้สองแก้วค่ะอันนี้เป็นที่เก็บของนะคะอ่า ปิดโอเคส่วนตัวเบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะถามว่า ความนั่งสบายเนี่ยขนาดไหนนะต้องบอกว่า คันนี้มันพอดีตัวค่ะอาจจะเป็นเพราะตัว body size ของรถอะค่ะมันมันก็ทำพอดีกันอะอุ๋ยว่ามันไม่ได้ใหญ่หรือเล็กไปนะคะเบาะก็โอบ ถือว่าโอบ คนขับได้ดีพอสมควรค่ะแอร์ก็เย็นฉ่ำมากๆค่ะแม่คะนิ้งจะเกาะนะคะในส่วนของเพดานฝ้าด้านบนนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆไม่มีร่องรอยการเจิมใดๆจากวัดใดมาไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยใครที่มองหารถสภาพเดิมๆอุ๋ยบอกเลยว่าคันนี้นะคะ น่าสนใจมากๆค่ะ เดี๋ยวตามอุ๋ยไปดูด้านหลังกันเลยนะคะว่าข้างหลังนะคะคนนั่งเนี่ยจะนั่งสบายได้แค่ไหนค่ะและตอนนี้นะคะอุ๋ยก็นั่งอยู่ด้านหลังของ NISSAN PULSAR แล้วนะคะอย่างที่บอกไปค่ะคันนี้นะคะเป็นทรงแบบแฮชแบ็กนะคะอย่างรุ่นอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่า ด้านบนนะคะอาจจะให้ความเท ของศีรษะด้านบนนะคะแต่หลังจากที่อุ๋ยมานั่งตรงนี้อุ๋ยบอกเลยว่าไม่ให้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดใดๆนะคะแล้วก็หลังคาเนี่ย feel อารมณ์นั่งเหมือนรถนั่งรถเก๋งซีดานเลยนะคะไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบหายใจไม่ออกนะคะเรียกว่าความกว้างอ่ะให้อารมณ์แบบเดียวกับซีดานเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะเบาะหนังสีดำเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้นะคะก็เป็นที่พักแขนได้นะคะแล้วก็วางแก้วได้ค่ะสองแก้ว แอร์หลังนะคะ มีให้ค่ะเย็นมากๆนะคะ ถัดมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของด้านหลังเบาะนะคะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะไม่มีการหย่อนคล้อยใดๆค่ะ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะคันนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของคู่มือแล้วก็สมุดรับประกันนะคะและรวมทั้งกุญแจสองดอกครบเลยค่ะหลังจากที่อุ๋ยรีวิวรถมานะคะเดี๋ยวอุ๋ยขออนุญาตสรุปสั้นๆนะคะว่ารถแฮชแบ็กคันนี้นะคะในรุ่นปีเดียวๆกันปี สองพันสิบสาม เนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะอันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าความหรูหราค่ะถ้าในรถแฮชแบ็กในปี สองพันสิบสาม เดียวกันน่ะนะคะคันนี้มีทั้งออปชั่นความหรูหราแล้วก็ ความกว้างใหญ่ของที่นั่งผู้โดยสารนะคะไม่อึดอัดเลยนะคะเริ่มจากออปชันก่อนเลยถ้าเทียบกันเนี่ยคันนี้นะคะมีมาในส่วน Cruise Control นะคะ ปุ่ม Push Start นะคะ Air Auto ที่แยกสองฝั่งนะคะแอร์หลังนะคะแล้วก็ในส่วนความความนั่งสบายอ่ะของของที่นั่งโดยสารตอนหลังอะค่ะมันไม่รู้สึกอึดอัดเลยเพราะว่าขออนุญาตพาดพิงนะคะถ้าสมมติเป็นในส่วนของ Honda Jazz เอ่อ Mitsubishi Mirage นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วน Suzuki Swift อย่างเงี้ย มันจะมันจะเทอะมันจะรู้สึกอึดอัดอะแต่อันนี้มันมันมันรู้สึกนั่งสบายมากๆอารมณ์เหมือนนั่งเอาติดอยู่อะทั้งจริงๆแบบเป็นรถแบบ คนละประเภทกันคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวอุ๋ยพาไปสรุปจุดเด่นของรถคันนี้กันอีกรอบที่ด้านหน้าค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากอุ๋ยรีวิวรถ NISSAN PULSAR หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบสาม คันนี้ไปแล้วนะคะคันนี้นะคะบอกก่อนนะคะป้ายแดงย้ำอีกทีค่ะเปิดตัวที่ เก้าแสนสามหมื่น บาทนะคะแต่วันนี้นะคะรถคันนี้นะคะอยู่ที่ วัน ทู Auto นะคะราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ คนที่สนใจนะคะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นถูกมากๆค่ะเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองและผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคนที่เริ่มจะสนใจ NISSAN PULSAR ขึ้นมาแล้วนะคะสามารถนะคะเข้ามาเยี่ยมชมที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม หรือสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะที่ร้าน วัน ทู Auto นะคะตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับสมาคมชาวปากใต้ค่ะถนนกาญจนาภิเษกนะคะเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์เบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ จ็ดสี่ห้า แปดแปดห้า ค่ะสำหรับคนที่มองหารถ segment อื่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถอัปเดตเข้าใหม่ได้ที่ สาม ช่องทางหลักของเราค่ะ YouTube Facebook TikTok นะคะ สะกดเหมือนกันเลยนะคะ โอ เอ็น อี เลขสอง เอ ยู ที โอ ค่ะ ใครที่มองหารถบ้านมือสองสภาพดีอยู่นะคะ อุ๋ยบอกเลยว่ามาที่ วัน ทู Auto ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะรถของเรานะคะ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีประวัติชน ไม่มีประวัติรถน้ำท่วมนะคะ สามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ไม่สะดวกมานะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นถึงที่ค่ะ ไม่สะดวกมารับรถนะคะ เรามีบริการส่งรถถึงบ้านเลยค่ะ ซื้อสดไม่มีบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สอง บาทกว่าเท่านั้นเองค่ะ ยังไงก็ฝาก วัน ทู Auto ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ วัน ทู Auto ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรมค่ะ
เราไม่เซียนไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจากวันทูออโต้เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถบีเอ็มวอลโว่รถตู้เอาผาดไปยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นวันทูออโต้ที่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รถดีรถดีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้นวันทูออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแต่ไม่อีกหลายรายการรถที่วันทูออโต้มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถดีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นวันทูออโต้นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์